กรรมไม่ดำไม่ขาวก็คือ การกระทำกายวาจาจิต ตามอริยมรรคมีองค์8จะเรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม วิบากหรือผลของมันก็คือความเป็นอริยบุคคลหรือโลกุตตรธรรม หรือสุดท้ายคือมรรคผลนิพพานนั่นเอง นะ <coughs> เพราะฉะนั้นตัวกรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยมันก็เป็นตัวกรรมเหมือนกัน แต่กรรมหรือการกระทำอันเนี้ย มันทำแล้วมันจะสิ้นกรรม นะเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับใช้กิเลสเนี่ยมาเพื่อละกิเลสอยู่ดีนั่นแหละ นะ นั้นตัวกรรมดำก็คือทำไม่ดีกรรมขาวก็คือการทำดีนั่นเอง บางพวกก็ทำทั้งดีทั้งไม่ดี และส่วนพวกที่สี่พวกสุดท้ายก็คือ ไม่ดีไม่ชั่วนะกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเพราะฉะนั้นถ้าจะสิ้นกรรมต้องทำอย่างนี้ต้องปฏิบัติกรรมอย่างนี้ กรรมคือ